เมื่อกี้ใครบอกว่าอะไรนะผมใจเย็นมากเดี๋ยวนี้บอสใจเย็นมากใช่ไหม ที่พิมพ์มา มันเลยจุดที่เราอยากจะพูดถึงที่เราอยากจะสนใจมัน ที่อยากจะอะไรใดๆอ่ะมันไม่มีจุดนั้นแล้วอ่ะ มันเลยไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นโล่งๆ ไม่ได้แกล้งนะ ไม่ได้แกล้งพูดนะดูจากสีหน้าก็รู้ดูจากแววตาก็รู้ มันก็เลยทำให้ผม ใจเย็นๆโล่งๆ มันก็เลยทำให้ผมใจเย็นๆโล่งๆอันนี้โล่งจริงๆไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้อยากได้คืนไม่ได้อยากอะไร นี่พูดจริงๆแล้วแถมแบบยินดีด้วยเอา ไม่มีอะไรก็ผมก็แฮปปี้จริงๆอ่ะ ก็ยินดีด้วย อันนี้ยินดีจริงๆยินดีจริงๆ กดตะกร้าให้ผมดีกว่าชอบกว่าเยอะ เพราะใจเย็นขึ้นสุขุมขึ้นแต่ มันเลยจุดแล้วว่า มันเลยจุดจริงๆ เดี๋ยวหาเวทีใหม่ให้เอลซ่า ดีกว่า ว่ากับพี่ฟ้าพากัน ปลงทั้งคู่ อย่าเรียกว่าปลง เรียกว่าเข้าใจได้ป่ะ เข้าใจ เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้น และก็เข้าใจมนุษย์ เข้าใจ บริบท คนเรามันก็ แต่ละคนมันก็มีเหตุผลที่ต่างกัน ความต้องการของคนมันก็ต่างกันวิธีการของคนมันก็ต่างกัน ก็เราก็เข้าใจครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็จะเกิดคำถามแต่ถ้าเรา มองสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เข้าใจ ว่าอันนี้มันเกิดจากอะไร เขาทำอย่างนี้ทำไม เขาต้องการอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจ พอเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่มีอะไร แถมอวยพรให้ด้วยว่า อ่ะดีใจด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จ